ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านอาตมากำลังดูพระพุทธรูปนะในโบราณสถานแห่งนี้เนาะ ก็ต่างยุคต่างสมัย ต่างก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะถ้าเกิดปลักหักพังนะก็ต้องบูรณะกันก็ต้องปรับปรุงปรับตัวปรับใจใช่ไหมโยมนะก็เลยได้แง่ธรรมนี้ขึ้นมาละโยม คนที่เขาแข็งแกร่งแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คนที่เขาแข็งแกร่งที่สุดนะ ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดนะ แต่คนที่จะอยู่รอดปลอดภัยในการดำเนินชีวิตต่อไปได้เนี่ย มันต้องรู้จักปรับตัว เปลี่ยนแปลงปรับปรุง ในตนเอง แข็งไปก็ไม่ได้อ่อนไปก็ไม่ได้ มันจะต้องหาความพอดีในความยืดหยุ่นในชีวิต แต่มันจะต้องมีคุณธรรมเป็นพื้นฐาน ในการดำรงชีวิต ให้ดี อยู่รอดปลอดภัยแต่ต้องอยู่รอดปลอดภัยด้วยความดี คิดดีทำดีพูดดีจะเป็นพรอันประเสริฐให้กับชีวิตของเรา การลงมือกระทำดีในชีวิตด้วยเหตุและผล จะเป็นพรอันประเสริฐในชีวิตของเราไม่มีพรใดที่ประเสริฐเลิศล้ำมากกว่าการคิดดีทำดีพูดดีนะคิดให้ดีโดยเฉพาะการคิดพุทโธในใจเป็นการคิดที่ดีก็คือการทำสมาธิ ใจจะดี ใจดีทำอะไรก็ดี ใจดีใจก็ประเสริฐใจดีใจก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาก็ปรับตัวดำเนินชีวิตได้อย่างรอดปลอดภัยและประกอบไปด้วยคุณงามความดี ดังนั้นพระพุทธรูป ประดิษฐานเพื่อให้เรานั้นระลึกถึงการสร้างคุณงามความดีพระพุทธรูปเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของผู้ที่ได้สร้างคุณงามความดีอันประเสริฐเราเมื่อพบเห็นพระพุทธเจ้ากราบพระพุทธเจ้าก็เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่านดังนั้นเจริญรอยตามท่านในการสร้างคุณงามความดีนี้ จะเป็นพรอันประเสริฐให้กับญาติโยมโดยเฉพาะการคิดดีคิดพุทโธลงไปในใจคิดสร้างความสงบในใจ เป็นสิ่งที่ประเสริฐตั้งต้นและต่อไปในการดำเนินชีวิตสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร